Gopro Hero 9 กล้อง 5K Action Cam
World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ 2 ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ 3 ปิ่นเกล้าหรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ ผมวัดจาก World Camera นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิว Gopro Hero 9 นะครับ ตัว Gopro Hero 9 นี้นะครับ ก็จากที่ได้ไปใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรพิเศษบ้าง มีฟังก์ชันมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเนาะก็ตัว Hero 9 นี้นะครับ ก็เป็น Action Cam นะครับทาง GoPro ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะก็เป็นรุ่นที่มีการอัปเกรดมาหลาย ๆ อย่างเลยนะครับโดยเฉพาะตัวจอหน้านี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ body กันก่อนนะครับ ตัว Hero 9 นี่นะครับ สังเกตว่าตัว body เขาจะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเนาะถ้าใครที่แบบได้ลองเอาไปวางเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ก็ไซส์เขาก็จะใหญ่ขึ้นพอสมควรเลยนะครับ น้ำหนักโดยรวมของเขาก็จะอยู่ที่ 158 กรัม body ของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านนี้ก่อนโอเคตรงนี้เขาก็จะมีโลโก้ที่เขียนว่า 9 Black นะครับ ก็เป็นรุ่น GoPro Hero 9 Black นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับกดเปลี่ยนโหมด แล้วก็เป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้หลายๆ คนที่ซื้อไปนะครับ อาจจะสงสัยว่าคืออะไร แล้วก็สามารถแกะออกได้หรือเปล่า ตรงนี้เป็นช่องสำหรับระบายน้ำออกจากไมโครโฟนนะครับ ก็คือจะแกะออกไม่ได้นะครับ ตรงนี้อย่าไปแกะนะครับ ก็เวลาเราลงน้ำนะครับ ลงทะเลอะไรแบบนี้นะครับ เวลาขึ้นมาเนาะ ก็อาจจะมีน้ำมาติดอยู่ในช่องไมโครโฟนเนาะ เวลาเราจะใช้งานต่อเสียงไมค์อาจจะไม่ค่อยดีเนาะ ช่องนี้ก็จะมาช่วยให้ระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้น เป็นช่องระบายน้ำจากไมโครโฟนนะครับมาดูด้านบนด้านบนของเขาก็จะมีเป็นปุ่มสำหรับกดถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะนูนๆขึ้นมาหน่อยนี่แบบนี้โอเคด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่สำหรับเก็บแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ memory card นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับ Type C นะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูล ตัวฝาตรงนี้เราสามารถถอดได้นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขามาดูแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เขาก็จะมีไซส์ที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อนๆนะครับด้วยความที่ตัว body เขาใหญ่นะครับ มีหน้าจอเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ทำให้แบตเตอรี่ต้องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ ก็จะมีความจุอยู่ที่ 1,420 มิลลิแอมป์ก็เพิ่มจากรุ่นก่อนหน้านี้จาก 1,220 นะครับก็เพิ่มมาประมาณ 30% นะครับก็เพิ่มมา 500 มิลลิแอมป์นะครับก็จะมาช่วยในการเวลาเราถ่ายวิดีโอเนาะที่ใช้จอหน้าด้วยถ่ายเซลฟี่เนี่ยครับก็มี 2 จอก็ทำให้แบบการใช้ทรัพยากรแบตเตอรี่ก็จะมากขึ้นนะครับก็ทำให้เป็นแบตก้อนใหม่นะครับก็จะใช้งานร่วมกับตัวเก่าไม่ได้แล้วนะครับเวลาเราหาซื้อแบตเตอรี่เนาะเนี่ยสังเกตว่าเวลาเราเปิดปิดตัวฝาตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นแถบสีส้มๆนะครับเพื่อเป็นการเตือนเรานะครับเวลาเราก่อนลงน้ำอะไรแบบนี้นะครับว่าถ้าขึ้นสีส้มแบบนี้ก็แสดงว่าเรายังล็อกไม่สนิทเนาะก็จะเป็นแบบนี้ก็น้ำจะเข้าได้นะครับก็ปิดให้สนิทเป็นแบบนี้ แล้วก็มาดูด้านล่างของเขานะครับด้านล่างเขาก็เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นเมาส์ตรงนี้ไว้สำหรับต่อกับพวกอุปกรณ์พวกไม้เซลฟี่ต่างๆนะก็สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ตัวเก่าได้นะครับเป็นไซส์เดียวกันนะครับแล้วก็ข้างล่างเขาก็จะมีเป็นช่องลำโพงนะครับนี่เป็นช่องลำโพงมาให้ หน้าจอนะครับมาดูที่หน้าจอครับหน้าจอของเขาก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยตามขนาด body ของเขาก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น 16% นะครับก็ทำให้การถ่ายวิดีโอต่างๆเราก็เห็นรายละเอียดหน้าจอได้แบบเต็มตามากขึ้นนะครับโอเคมาดูที่ด้านหน้ากันบ้างซึ่งเป็นไฮไลท์นะครับนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 1.4 นิ้วนะครับซึ่งเป็นจอ LCD ตัวนี้จะไม่สามารถ touch screen ได้นะครับก็ไว้เวลาเราถ่ายเซลฟี่นะครับจอนี้ก็จะมาช่วยเรานะครับซึ่งตัว GoPro เขาผลิตมาตัวนี้เป็นรุ่นที่9เนาะตัวจอเซลฟี่เนี่ยจริงๆแบบลูกค้านะครับต้องการมากๆเลยที่จะให้มาอยู่ใน GoPro เนาะซึ่งจะมาช่วยในการถ่ายงาน Vlog อะไรต่างๆนะครับเวลาถ่ายเซลฟี่เราก็จะได้จัดองค์ประกอบภาพองค์ประกอบวิดีโอได้นะครับก็ใน Gopro Hero 9 ก็มีมาให้แล้วนะครับเราไม่ต้องไปหาซื้อพวกจอเสริมมาใส่นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยแล้วก็มีความคมชัดดีเลยนะครับตัวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับไมค์ด้านหน้าก็เวลารับเสียงเราพูดเนาะก็เสียงจะเข้ามาตรงๆเลยใน body ของเขาก็จะมีไมค์ทั้งหมด3ตัวนะครับในการบันทึกเสียงนะครับซึ่งเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันนะครับผมถ่ายไว้อยู่เดี๋ยวในส่วนของ part วิดีโอเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทดสอบเสียงไมค์จากตัว Gopro Hero 9 Black นะครับก็เป็นไมค์ built-in ของเขานะครับก็มาดูว่าเสียงของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับอย่างตอนนี้ก็ อยู่บนเรือคายักเนาะก็ มีเสียงลมนะครับมีลมพัดเอื่อยๆนะครับก็มาดูว่า ตัวกล้องนะครับไมค์ของเขาสามารถที่จะ ตัดเสียงรบกวนจากลมได้ดีแค่ไหนนะครับแล้วก็เรื่องของแสงนะครับอย่างตัวนี้นี้ย้อนแสง ก็ ถือว่าให้สีสันที่ค่อนข้างดีเลยครับด้วยความที่เขามีแบบ จอด้านหน้าเนาะเราก็สามารถที่จะ จัดองค์ประกอบในการถ่ายวิดีโอได้จัดเส้นขอบฟ้าอะไรต่างๆนี่นะครับ นี่ก็ทำให้การถ่าย vlog หรือว่าถ่ายท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องง่ายนะครับแล้วก็ มีความสมบูรณ์มากขึ้นเนาะเวลาเราจัดองค์ประกอบต่างๆของตัวกล้องได้นะครับก็จะทำให้วิดีโอออกมาดีขึ้นเนาะก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับเสียง สำหรับใครที่แบบ กำลังมองหาตัวไมโครโฟนภายนอกมาต่อเสริมเนาะ ก็ ลองดูคลิปนี้นะครับว่าเสียงจากตัวไมโครโฟน ที่แบบ built-in มาว่าเป็นไงกันบ้างว่าพอใช้หรือเปล่า ก่อนที่จะหาซื้อไมค์ตัวอื่นมาเสริมเนาะโอเคประมาณนี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงหน้าเลนส์ของเขานะครับตัวหน้าเลนส์ของเขาตรงนี้สามารถถอดได้นะครับซึ่งเหมือนกับตัว GoPro Hero 7 ซึ่งสามารถถอดได้ตัว Hero 8 นะครับจะถอดไม่ได้ในการถอดนะครับเราก็จะใช้แรงนิดนึงนะครับนี่ครับงัดออกมาสักนิดนึงแล้วก็หมุนมาทางซ้ายนี่ก็จะเป็นแบบนี้สังเกตว่าตรงฝาครอบตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นโลหะตรงนี้ก็จะแข็งแรงแล้วก็ทราบมาว่าตัวนี้สามารถลงน้ำได้เลยแต่ว่าจะลงได้ประมาณสัก5 เมตรนะครับแต่แนะนำว่าให้ใส่ตัวฝาครอบไว้ดีกว่านะครับเพื่อความสบายใจนะครับแล้วก็เวลาเราใส่ไปคืนนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เวลาเราใส่ฝาปิดตัวเลนส์นะครับก็ในแบบนี้เราสามารถที่จะลงน้ำได้สูงสุดถึง10 เมตรนะครับก็สามารถกันน้ำได้10 เมตรตัว GoPro Hero 9 ก็เหมือนกับรุ่นก่อนๆนะครับการกันน้ำของเขานี่ก็จะเป็น body โดยรวมของ GoPro Hero 9 นะครับแล้วก็ตัว เลนส์ของเขานะครับเมื่อกี้ที่ถอดออกนะครับเราสามารถที่จะหาซื้อเป็นอุปกรณ์เสริมของ GoPro Hero 9 นะครับซึ่งก็คือ Max Lens Mod นะครับซึ่งจะเอามาใส่เพื่อที่จะใช้งานฟังก์ชันบางอย่างที่มีมาใหม่นะครับซึ่งคือตัว Horizon Leveling นะครับจะทำให้การถ่ายวิดีโอแล้วก็เวลาเราแบบต้องการรักษาระดับเส้นขอบฟ้านะครับซึ่งจริงๆฟังก์ชันนี้จะมีในตัว GoPro Max ซึ่งมีมาก่อนหน้านี้เนาะก็เอาฟังก์ชันนี้มาใส่ใน GoPro Hero 9 ด้วยนะครับเวลาเราใส่ตัว Max Lens Mod นะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานในการถ่ายดีขึ้นนะครับซึ่งจะทำให้มุมมันจะกว้างขึ้นมุมในการถ่ายวิดีโอในการถ่ายภาพจะกว้างขึ้นนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันในการถ่ายภาพกันนะครับตัว GoPro Hero 9 นี้นะครับก็มีการอัปเกรดกล้องนะครับซึ่งมีความละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดิมจะมีอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลมาหลายรุ่นละ 12 ล้านพิกเซลตัว GoPro Hero 9 นี่ครับมีการอัปเกรดขึ้นเป็น 20 ล้านพิกเซลนะครับสำหรับการถ่ายภาพไฟล์ JPEG เนาะตัวนี้สามารถถ่ายไฟล์ RAW ได้แล้วก็ถ่าย JPEG ได้ก็ 20 ล้านพิกเซลนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับจาก 12 เนาะก็เวลาเราถ่ายรูปเราสามารถที่จะ crop ภาพได้ด้วยเนาะก็เวลาไปแต่งรูปไฟล์ภาพก็จะรู้สึกว่ามีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับจากที่ลองใช้งานมาก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ 20 ล้านพิกเซล แล้วก็ ฟังก์ชันในการถ่ายภาพเขาก็จะมีพวกถ่ายเป็น HDR มี Super Photo มาให้ครบนะครับเวลาถ่ายย้อนแสงอะไรแบบนี้นะครับก็ใช้ Super Photo หรือว่า HDR ในการถ่ายได้นะครับก็เดี๋ยวมีภาพตัวอย่างมาให้ดูนะครับ โอเค ต่อไปมาดูในเรื่องของงานวิดีโอกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Action Cam นะครับ กล้อง GoPro ตัวนี้ก็ทำมาจัดเต็มในเรื่องสเปคในการถ่ายวิดีโอแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวิดีโอนะครับเราสามารถที่จะถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดถึง 5K 30 เฟรมนะครับ ใครที่แบบต้องการกล้องถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงๆนะครับ ถึงระดับ 5K นะครับ เพื่อถ่ายไว้เพื่อ crop หรือว่าไปขึ้นจอใหญ่ๆ โดยที่ภาพวิดีโอไม่แตกเนาะ ก็ถ่าย 5K ได้เลยนะครับ แต่อาจจะต้องแบบอัปเกรดกล้องขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะรองรับไฟล์ขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้เนาะ แล้วก็ 4K ก็สามารถถ่ายได้ 60 เฟรมนะครับ แล้วก็ 2.7K ก็ได้ 120 เฟรม แล้วก็ Full HD ก็สามารถถ่ายได้สูงถึง 240 เฟรมเช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้านี้เนาะ สามารถเอาไปทำ slow motion ได้สูงสุด 8 เท่านะครับสำหรับไฟล์ 5K นะครับนอกจากจะเป็นไฟล์ที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับ สามารถเอาไป crop วิดีโออะไรต่างๆ ได้ นอกเหนือจากนี้ก็ในแอป GoPro นะครับ เราสามารถที่จะ crop ไฟล์ 5K เพื่อเป็นรูปภาพหรือเรียกว่าเป็น 5K frame cap ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแคปจากไฟล์วิดีโอ 5K เป็นภาพนิ่งความละเอียด 14.7 ล้านพิกเซลได้นะครับ ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆเลยครับ ซึ่ง 14.7 ล้านก็สามารถเอาไปใช้งานได้ เผื่อว่าบางทีเราถ่ายวิดีโอเนาะ แล้วก็อาจจะมีบางจังหวะที่เฮ้ยเป็นช็อตที่สวยงามเนาะ เราก็สามารถที่จะไปแคปเอา 5K ตรงนั้นเพื่อเปลี่ยนเป็นภาพนิ่ง 14.7 ล้านพิกเซลได้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับต่อไปในเรื่องของระบบกันสั่น จริงๆ GoPro เขาระบบกันสั่นเขาดีมากๆ มาตั้งแต่รุ่น Hero แบบ 7 8 จนถึงตัวนี้ Hero 9 ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Hyper Smooth 3.0 ก็จะเป็นระบบกันสั่นของเขา ซึ่งจากที่ลองใช้มาก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเดินหรือว่าวิ่งนะครับ ระบบกันสั่นทำงานได้ดีมากๆ แล้วก็สามารถที่จะ boost กันสั่นซึ่งคือแบบทำให้แบบนิ่งแบบสุดๆ เท่าที่ GoPro เขาทำได้นะครับ ซึ่งสามารถทำได้ทุก frame rate นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Full HD 4K อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้กันสั่นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็คุณภาพดีมากๆ ก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอที่ผมได้ทดลองระบบกันสั่นนะครับ โอเค ไปดูกันเลย สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทดสอบในเรื่องของระบบกันสั่นของ Gopro Hero 9 นะครับอย่างตัว Hero 9 นี้นะครับเขาก็จะมีการพัฒนาตัวระบบ Hyper Smooth นะครับ ซึ่งเป็นกันสั่นของเขา ซึ่งตัว Hero 9 จะเป็น Hyper Smooth 3.0 นะครับ ซึ่งพัฒนาเพิ่มขึ้นมาจากตัวเก่านะครับ ซึ่งจริงๆตัวเก่าก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่า ตัว Gopro Hero 9 จะกันสั่นได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวผมจะเดินก่อนนะครับ เนี่ยครับก็ กันสั่น ก็ดูกันนะครับว่านิ่งแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบกันสั่น ก็จากที่ดูในจอคืออาจจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่รู้สึกว่า ถือว่านิ่งมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้งานเดินถ่ายท่องเที่ยวถ่าย Vlog ต่างๆนะครับสำหรับ ระบบกันสั่นก็ประมาณนี้นะครับ Hero 9 นะครับผมสำหรับฟังก์ชันต่อไปในงานถ่ายวิดีโอนะครับซึ่งก็คือ Horizon Leveling นะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันที่การถ่ายวิดีโอแบบรักษาเส้นขอบฟ้าเอาไว้นะครับฟังก์ชันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอตัวอย่างนะครับซึ่งได้ไปลองถ่ายมานะครับเวลาเราถ่ายวิดีโอเนาะเวลาเราจะขยับกล้องแบบเอียงซ้ายขวาปกติแล้วจากกล้องทั่วไปตัวเส้นขอบฟ้าเขาก็จะเอียงตามนะครับแต่ว่าฟังก์ชันนี้นะครับก็จะมาช่วยรักษาเส้นขอบฟ้าให้ยังคงตรงไว้นะครับสำหรับใครที่แบบต้องการภาพที่แบบเส้นขอบฟ้ายังคงตรงไม่เอียงไปตามการเอียงของกล้องแต่ว่าบางจังหวะใน action เนาะการถ่ายถ้าเกิดเราต้องการให้แบบให้ได้อารมณ์แบบ action จริงๆก็ให้เส้นขอบฟ้าเอียงไปตามแบบกล้องที่เราปรับไปก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ถ้าเราเปิด Horizon เนาะ เส้นขอบฟ้าก็จะยังตรงอยู่ นี่ นี่ก็จะเป็น ปิด Horizon เนาะ เส้นขอบฟ้าเขาก็จะเอียง ไปตาม ตำแหน่งกล้อง ที่เราปรับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับซึ่งก็คือ Hindsight นะครับฟังก์ชันนี้ตัวกล้อง GoPro Hero 9 สามารถที่จะบันทึกวิดีโอล่วงหน้าให้เราได้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถปรับได้ตั้งแต่แบบ15 วินาที 30 วินาทีนะครับก็สามารถตั้งได้เวลาเราเปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับกล้องเขาก็จะบันทึกล่วงหน้าให้เราตามที่เรากำหนดไว้อย่างเช่น15 วินะครับเขาก็จะบันทึกล่วงหน้าไว้ให้เราตลอดนะครับเวลาสมมุติว่าไปถ่ายที่สวนสัตว์ไปถ่ายแบบอาจจะเป็นปลาโลมา กระโดดจากน้ำนะครับบางทีเราตั้งกล้องรอไว้แล้วพอถึงช็อตปลากระโดดเรากดถ่ายวิดีโอไม่ทันปัญหานี้จะหมดไปใน GoPro 9 นะครับเวลาเราตั้งตัวฟังก์ชันนี้ไว้เวลาปลากระโดดเราเพิ่งกดถ่ายวิดีโอวิดีโอจะเริ่มนับตั้งแต่วิที่16ขึ้นไปให้เราเลยนะครับก็คือนับต่อเนื่องเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบันทึกให้เราไว้แล้ว15วิซึ่งจะทำให้ได้วิดีโอที่แบบครบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับฟังก์ชันนี้ก็ถือว่าดีมากๆสำหรับฟังก์ชันต่อไปก็คือ Schedule Capture นะครับฟังก์ชันนี้นะครับกล้องสามารถที่จะตั้งเวลาเพื่อเปิดเครื่องขึ้นมาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอตามที่เรากำหนดได้นะครับซึ่งตัวนี้จะดีมากๆเวลาเราจะถ่ายอะไรบางอย่างที่แบบว่าอาจจะมีช่วงเวลาแบบเป๊ะๆแต่ว่าเราไม่ชัวร์ว่าเราจะสามารถมาถ่ายได้หรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะถ่ายอย่างอื่นอยู่นะครับสมมุติว่า 6 โมงเย็น อาจจะมี พระอาทิตย์ตก6โมงเย็นสมมติแล้วก็เราอาจจะถ่ายกล้องอื่นอยู่ในบริเวณใกล้ๆนี่เราก็ตั้งกล้องนี้ไว้นะครับแล้วก็เปิดฟังก์ชันนี้แล้วก็ตั้งเวลาไว้ที่6โมงตรงนะครับอาจจะถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพก็ตามเนาะเราก็ปิดเครื่องไว้พอถึงเวลา6โมงนะครับกล้องเขาก็จะเปิดการทำงานของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ถ่ายภาพหรือวิดีโอตามที่เรากำหนดไว้นะครับซึ่งเราก็อาจจะทำอย่างอื่นอยู่นะครับก็ไม่ต้องห่วงกล้องเขาจะถ่ายไปตามที่เรากำหนดไว้ได้เลยนะครับฟังก์ชันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยนะครับใน GoPro 9สำหรับ GoPro Hero 9 นี่ครับในเรื่องของการทำไลฟ์สดนะครับก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับก็ทำผ่านแอป GoPro นั่นแหละก็สามารถไลฟ์สดได้ความละเอียด Full HD นะครับหรือว่าจะลง Facebook หรือว่า YouTube อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถไลฟ์สดได้นะครับแล้วก็เขาก็จะมีแบบสามารถที่จะเปลี่ยนตัวกล้อง GoPro นี้เป็นกล้องเว็บแคมได้ด้วยนะครับก็สามารถทำงานได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มาเพิ่มให้แบบดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่ ต้องการกล้องเว็บแคมที่แบบว่ามุมภาพกว้างๆแบบ GoPro นี่ครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อทำเป็นกล้องเว็บแคมได้ โอเคนะครับก็ จบไปแล้วสำหรับการทำงานของวิดีโอภาพถ่ายแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของ GoPro Hero 9 ตัวใหม่ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่เกิดมาเพื่อสำหรับสายท่องเที่ยวสายแอคชั่นสาย vlog โดยแท้เลยเพราะว่าโดยการที่เขามีแบบจอหน้าซึ่งจะมาช่วยในงานวิดีโอของเราและการถ่ายภาพของเราคือสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับโอเคต่อไปในเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่รองรับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าตัวแบตเตอรี่เขาเป็นแบตก้อนใหม่ใหญ่ขึ้นนะครับก็จะใช้งานร่วมกันกับรุ่นเก่าไม่ได้นะครับก็ต้องซื้อที่เป็นรุ่นเฉพาะของ GoPro 9 นะครับแล้วก็ตัวเขาเรียกว่า Max Lens Mod นะครับก็เราสามารถที่จะหาซื้อมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า Media Mod นะครับก็เราสามารถที่จะเอามาใส่เพื่อที่จะบันทึกเสียงจากไมค์ที่อยู่ในตัว Media Mod ได้นะครับซึ่งจะทำให้แบบอาจจะได้คุณภาพไมค์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับแต่จริงๆไมค์จากตัว Built-in เขาให้มานี่ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับก็แต่ว่าตัว Media Mod เราสามารถที่จะต่อพวกไฟ LED ข้างบนได้เนาะเผื่อใครที่ต้องการก็สามารถหาซื้อมาใส่ได้นะครับแต่ว่าเรื่องของไซส์จะมีขนาดใหญ่กว่า GoPro 8 นะครับอันนี้ก็ระวังด้วยนะครับก็จะต้องซื้อเป็นรุ่นของ GoPro Hero 9 โดยตรงเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ GoPro Hero 9 นะครับโอเคต่อไปนะครับก็มาดูว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับใครนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็น Action Cam เนาะก็เหมาะกับสาย Action สายท่องเที่ยวใครที่แบบว่าเดินทางบ่อยนะครับหรือว่าแบบไปทะเลไปภูเขาอะไรแบบนี้ต้องการกล้องเล็กๆที่แบบว่าลุยไปกับเราได้นะครับสามารถลุยฝนได้ถ่ายใต้น้ำได้นะครับแล้วก็ บางสถานที่ที่แบบว่ากล้องใหญ่ไม่สะดวกที่จะเอาเข้าไป หรือว่าบางกิจกรรมที่แบบว่าพกกล้องใหญ่ไม่ได้นะครับ ก็กล้องตัวนี้สามารถมาใช้งานแทนที่ได้เลยนะครับบางทริปเราสามารถที่จะใช้กล้องตัวนี้ถ่ายทั้งทริปได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆ แล้วก็มีจอเซลฟี่เราสามารถที่จะถ่ายเซลฟี่ตัวเอง หรือว่าถ่าย vlog ต่างๆนะครับ ก็จัดเฟรมจัดอะไรตัวเองได้นะครับ ก็ถือว่าเหมาะมากสำหรับสายท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการกล้องไว้เก็บบรรยากาศเรียกว่าในห้องประชุมอะไรประมาณนี้นะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถตั้งกล้องนี้ได้ด้วยความที่แบบกล้องเขาเป็นกล้องที่แบบมีเลนส์มุมกว้างเนาะก็สามารถเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ ได้แบบกว้างๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะมาให้คะแนนกันนะครับสำหรับกล้องตัวนี้สำหรับคะแนนแรกจากที่ตัวผมไปใช้งานมาเนาะก็คะแนนในเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับ ตัวนี้สิ่งแรกที่อย่างที่ผมบอกว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อนพอสมควรนะถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกันก็แล้วก็น้ำหนักก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าใส่กระเป๋าใส่อะไรได้ง่ายๆอยู่แล้ว แต่ก็ด้วยความที่ใหญ่ขึ้นเนาะอาจจะความเป็น Action Cam ก็กล้องเล็กๆอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยตัวนี้ แต่ว่าวัสดุการออกแบบถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ผมให้ 9.5 คะแนนนะครับในเรื่องของดีไซน์ก็อย่างที่ว่าแหละก็อาจจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ก็ใช้ไปใช้มาก็คุ้นชินเองนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป ต่อไปในเรื่องคะแนนของฟังก์ชันการทำงานนะครับฟังก์ชันที่มีมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเดิมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ฟังก์ชันใหม่ที่ให้มาก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ในการถ่ายวิดีโอมากๆนะครับ อันนี้ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับโอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคะแนนความสะดวกในการใช้งานนะครับ ก็จริงๆตัว GoPro เป็น Action Cam ที่ไซส์ไม่ใหญ่อยู่แล้วก็การพกพาใช้งานก็ถือว่าพกใส่กระเป๋ากระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าสะพายก็ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็การใช้งานก็ไม่ยากนะครับสำหรับมือใหม่ก็อาจจะงงๆหน่อยในการปรับค่าต่างๆนะครับ ก็ใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ชินเองนะครับ เพราะว่าจริงๆเขาก็จัดหมวดหมู่อะไรต่างๆ ในการใช้งานมาได้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ จอก็เป็นจอ touch screen ที่สามารถแตะเพื่อทำงานโหมดฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายๆนะครับ ก็ในเรื่องความสะดวกสบายนี้ก็ให้ไป 10 เต็ม 10นะครับ โอเค ต่อไปมาดูเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ก็อย่างตัว Action Cam แน่นอนว่าเขาสามารถที่จะถ่ายบนบกได้ แล้วก็ถ่ายลงใต้น้ำได้ 10 เมตรนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้หลากหลายสถานการณ์นะครับ โดยเฉพาะบางช่วงที่แบบฝนตกแบบนี้เราไม่สามารถที่จะเอากล้องใหญ่ไปถ่ายได้ หรือว่ากิจกรรมแบบ แอดเวนเจอร์ นะครับ เราไม่สามารถที่จะเอากล้องใหญ่พกไปถ่ายได้ ตัวนี้ก็จะมาแทนที่ได้ แล้วก็ด้วยมุมภาพที่กว้าง มุมถ่ายวิดีโอที่แบบกว้างมากๆนะครับ ก็เก็บทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าเราได้ ก็ถือว่าเป็นกล้องตัวเล็กที่มีความคุ้มค่ามาก อันนี้ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ ในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับรีวิว Gopro Hero 9 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่า มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้ที่เพจของ World Camera ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากช่อง YouTube World Camera Channel ไว้ด้วยนะครับก็สามารถไปกดไลค์กด Subscribe ต่างๆนะครับก็ไปดูคลิปรีวิวได้นะครับหรือว่าใครที่แบบว่าอาจจะชอบอ่านเป็นบทความนะครับของเราก็มีเว็บไซต์ของ World Camera นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามแล้วก็อ่านบทความต่างๆของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวปิดท้ายที่ตัวอย่างภาพและก็วิดีโอที่ถ่ายจาก Gopro Hero 9 นะครับโอเคไปชมกันเลย สวัสดีครับ